สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูเตยอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูเตยจะมาสอนเด็กๆ ในหน่วยที่มีชื่อว่า สถานที่รอบตัว ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราไปฟังเพลงกันก่อนเลย
บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ด้านซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาล ด้านขวาหมู่บ้านมีตลาด ถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็ขยันอ่านเขียน ไปโรงเรียนกันทุกวัน บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อ ถัดไปเป็นธนาคาร ด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ ถัดไปเป็นสถานีตำรวจ ช่วยตรวจจับคนร้าย ให้ทุกคนได้ปลอดภัย
เพลงก็ได้จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆ เพลงที่เด็กๆได้ฟังเป็นเพลงที่เกี่ยวกับสถานที่ใช่ไหมคะ เราไปเรียนรู้กันดีกว่าค่ะ ว่าสถานที่ในชุมชนของเราเนี่ยมีสถานที่ใดบ้าง สถานที่แรกเลยนะคะ ก็คือ โรงเรียน ภาษาอังกฤษพูดว่า
School.
โรงเรียนนะคะ เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ และอบรมสั่งสอนแก่เด็กๆค่ะ โดยจะมีคุณครูเป็นผู้ให้ความรู้ค่ะ สถานที่ต่อมานะคะ คือ วัด ภาษาอังกฤษพูดว่า
Temple.
วัดนะคะ เป็นสถานที่ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมนุษย์ ให้มนุษย์ปฏิบัติตนเป็นคนดี เวลาเราไปวัดนะคะ ก็มักจะทำบุญ ตักบาตร นั่งฟังเทศน์ หรืออาจจะนั่งสมาธิก็ได้ค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องแต่งตัวอย่างเรียบร้อยนะคะ เมื่อเราจะไปวัด สถานที่ต่อไปคือ ร้านค้า ภาษาอังกฤษนะคะ พูดว่า
Shop.
เป็นร้านสะดวกซื้อที่มีสินค้าต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย ให้เด็กๆสามารถไปเลือกซื้อสินค้าได้ตามความต้องการของเด็กๆเลยค่ะ อย่างเช่นเซเว่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นร้านค้าเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาโรงพยาบาล ภาษาอังกฤษอ่านว่า
Hospital.
เมื่อเด็กๆนะคะ รู้ตัวว่าไม่สบาย มีอาการเจ็บป่วย หรือว่าไม่ปกตินะคะ เราสามารถไปที่โรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาได้ค่ะ สถานที่ต่อมานะคะก็คือธนาคาร ภาษาอังกฤษพูดว่า
Bank.
ธนาคารนะคะ เป็นสถานที่สำหรับใช้ทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินหรือการถอนเงินค่ะ ต่อมานะคะ สวนสัตว์ ภาษาอังกฤษพูดว่า
Zoo.
สวนสัตว์นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว โดยที่จะมีสัตว์ต่างๆ หลากหลายชนิดเลยค่ะ และบางชนิดนะคะ เราไม่สามารถเห็นได้ในตามชุมชนของเราเลยนะคะ เราจึงสามารถไปดูได้ที่สวนสัตว์นั่นเองค่ะ สถานที่ต่อมาก็คือ ตลาด ภาษาอังกฤษพูดว่า
Market.
ตลาดนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่มีพ่อค้าแม่ค้า มาขายของเพื่อให้เราได้ซื้อนั่นเองค่ะ ต่อมาคือสวนสาธารณะ ภาษาอังกฤษพูดว่า
Park.
สวนสาธารณะนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่ไว้ใช้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ อย่างเช่นนะคะ มาวิ่งเล่น มาออกกำลังกาย มาอ่านหนังสือ หรือมาปิกนิกก็ได้นะคะ สถานีดับเพลิง ภาษาอังกฤษอ่านว่า
Fire station.
เป็นสถานีดับเพลิงเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ ต่อมานะคะก็คือ สถานีตำรวจ ภาษาอังกฤษพูดว่า
Police station.
เป็นสถานที่ที่ให้การช่วยเหลือแก่ประชาชนนะคะ เช่น เมื่อเรารู้สึกมีอันตราย หรือรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ ก็สามารถไปที่สถานีตำรวจได้เลย สถานที่ต่อไปก็คือ ที่ทำการไปรษณีย์ ภาษาอังกฤษพูดว่า
Post office.
ที่ทำการไปรษณีย์นะคะ ก็เป็นสถานที่ที่ไว้ใช้สำหรับรับส่งพัสดุและจดหมายต่างๆค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ เรามาดูสถานที่ที่ให้การช่วยเหลือกันบ้างดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ ด้านการรักษา โรงพยาบาลนั่นเอง และในโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีคุณหมอและคุณพยาบาลนะคะ ที่คอยดูแลและช่วยเหลือเราค่ะ รักษาเราให้เราหายป่วย แต่นะคะ ถ้าเด็กๆเกิดไปพบเจออุบัติเหตุ หรือมีคนเจ็บป่วยนะคะ เด็กๆสามารถนะคะ โทรไปแจ้งคุณหมอได้ที่เบอร์ 1669 นะคะ ซึ่งหมายเลข 1669 นะคะ ก็เป็นหมายเลขฉุกเฉิน ที่ไว้ใช้เรียกหมอพยาบาลเมื่อมีเหตุด่วนนั่นเองค่ะ ด้านที่2นะคะ ก็คือ ด้านการช่วยเหลือด้านความปลอดภัยนั่นเอง นั่นก็คือ สถานีตำรวจ จะมีคุณตำรวจนะคะ คอยให้ความปลอดภัยแก่เรา และช่วยเหลือประชาชนทุกคนค่ะ โดยจะช่วยเหลือด้านการจราจร ช่วยเหลือในเรื่องการจับผู้ร้าย หรือถ้าเด็กๆอยากโทรไปแจ้งความ หรือแจ้งเหตุร้ายแก่คุณตำรวจ เด็กๆสามารถโทรไปได้ที่หมายเลข 191 นะคะ สถานที่ต่อไปนะคะ ด้านอัคคีภัย ด้านอัคคีภัยนะคะก็คือ การเกิดไฟไหม้นั่นเอง ผู้ให้การช่วยเหลือกับเรานะคะก็คือ สถานีดับเพลิง โดยจะมีนักดับเพลิงนะคะ คอยดับอัคคีภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ป่า ไฟไหม้บ้าน หรือไฟไหม้สถานที่ต่างๆ ก็จะมีนักดับเพลิงนะคะ คอยไปดับไฟเสมอ และเมื่อเด็กๆนะคะ พบเหตุด่วนเหตุร้ายหรือเพลิงไหม้ให้เด็กๆโทรไปได้ที่เบอร์ 199 นะคะ ต่อไปด้านการเงินก็คือธนาคารนั่นเองค่ะ ในธนาคารนะคะ ก็จะมีพนักงานธนาคารนะคะ ที่คอยให้ความช่วยเหลือแก่เรา เกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงิน ถอนเงิน หรือการเปิดสมุดบัญชีนะคะ และสถานที่สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ ด้านการส่งข่าวสารนั่นเอง นั่นก็คือที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ จะมีบุรุษไปรษณีย์นะคะ ที่คอยรับส่งข่าวสารต่างๆ ให้แก่เรา ไม่ว่าจะเป็นจดหมายหรือพัสดุต่างๆค่ะ เด็กๆคะ เมื่อเราไปสถานที่ต่างๆนะคะ เราต้องมีการปฏิบัติตนเพื่อให้เกียรติสถานที่ต่างๆนะคะ โดยการปฏิบัติตนอย่างแรกเลยก็คือ ไม่ส่งเสียงดังในสถานที่ต่างๆ ต้องรู้จักการเข้าแถว ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรถหรือต่อคิว ใครที่มาก่อนนะคะ ก็ต้องอยู่ข้างหน้า ส่วนใครที่มาทีหลังนะคะ ก็ต้องไปต่อท้ายแถว เรื่องการแต่งกายนะคะ เมื่อเด็กๆจะไปวัด ไปโรงพยาบาล ไปโรงเรียน หรือไปสถานที่ราชการ อย่างเช่น สถานีตำรวจ เด็กๆต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะคะ ไม่ใส่สั้นจนเกินไป ไม่ทำลายข้าวของหรือสิ่งต่างๆนะคะ และเด็กๆต้องทิ้งขยะให้เป็นที่กันด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยสถานที่รอบตัว เด็กๆอย่าลืมไปสังเกตบริเวณรอบบ้านเด็กๆกันด้วยนะคะ ว่าบ้านของเด็กๆนั้นมีสถานที่ใดบ้าง และการบ้านในสัปดาห์นี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะทำในหนังสือเล่มบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก ในหน้าที่ 17 18 19 และ 20 ค่ะ ในสมุดวิชาคณิตศาสตร์ ให้เด็กๆนะคะ คัดลายมือตัวเลขอาราบิกนะคะ ตั้งแต่เลข 51 ถึง 100 ค่ะ ในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆคัดลายมือ พยัญชนะ ตัว คอระฆัง ทอธง รอเรือ และสระอิค่ะ คำว่า จิ ขิ ทิ ริ และคำว่า ธิดา กะทิ ศิลา มะลิ และการบ้านอย่างสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆนะคะ อัดวิดีโอการฝึกอ่านและสะกดคำในวิชาภาษาไทยนะคะ และอัดวิดีโอนะคะ การท่องตัวเลขนะคะ ตั้งแต่เลข 51 ถึง 100 ตัวอย่างเช่น 51 มี 5 กับ 1 52 มี 5 กับ 2 เด็กๆอย่าลืมนะคะ คุณครูให้ท่องตั้งแต่ 51 ถึง 100 เด็กๆนะคะ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูเตยด้วยนะคะ คุณครูเตยจะได้มีคะแนนให้กับเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเตยก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย